คนละครึ่งเฟสใหม่
คนละครึ่งอา อาๆ
เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปถึงรายละเอียดนะ
อืม
มันมีบางข่าวพาดหัว
ว่า
พาดหัวว่าท่านหัวหน้าพรรคเนี่ย
อืม
ปฏิเสธว่าไม่ได้ก๊อปปี้
อา ไม่ได้ก๊อบปี้ เออ
แต่โบอะไปอ่านบทสัมภาษณ์เต็มๆแล้วมันไม่ใช่นะ
อา
ท่านบอกว่าไม่ได้ว่าอะไรที่ใครจะว่าว่าก๊อปปี้
อา
เพราะมันเป็นประโยชน์ต่อประชาชน
อา
คราวนี้แน่นอนละคนละครึ่งเนี่ยมันเริ่มสมัยบิ๊กตู่
อืม อา ครับ
ค่ะ ตอนนี้มาในเฟสของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมันเป็นแบบก๊อปเกรด
ครับ
A หรือก๊อปอัปเกรดหรือเป็นอะไร
อา อา อา
ค่ะ
ก๊อบเกรดเอนี่คือก๊อบเหมือนจริงใช่ไหมครับ ใช่เปล่า ก๊อบ <chuckles> ก๊อบเกรดเอคือคือก๊อบเหมือนจริงใช่ไหมเราเราก็ไม่รู้
<chuckles> คือเราก็ใส่คำให้มันดูแบบ <chuckles> กิมมิกไปงั้นแหละ
คือคืออย่างงี้ เดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปก่อนแล้วกัน
โอเค
นะครับ
ค่ะ
คนละครึ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
อือ
หลังจากโควิดเนาะ
ฮึ
หลังจากโควิด
ค่ะ
ทีเนี้ยคนละครึ่งเนี่ยพูดตรงๆนะครับว่าเป็นโครงการหนึ่งที่พวกเราในฐานะสสในเวลานั้นน่ะ รู้สึกดีมากๆกับโครงการคนละครึ่งเนี่ย
อืม อืม
นะครับ เพราะว่าเราไปเจอร้านอาหาร
ค่ะ
จากประสบการณ์ตรงของผมนะ แล้วผมอภิปรายในสภาด้วยเรื่องนี้
อืม
ไปเจอร้านอาหารร้านหนึ่งเขาบอกกับผมว่าเขาจะปิดไปละ
อืม คือจะเจ๊งแล้ว
คือ คือจะเจ๊งละ หลังโควิดจะเจ๊งละ ไม่ไหวละ
ค่ะ
แต่พอมีโครงการคนละครึ่งอะ
อืม
ลูกน้องออกหมดแล้วนะ
อือฮึ
เหลือสองผัวเมีย ทำร้านกัน
อืม ทำกันเอง
ทำกันเอง แล้วเขาก็บอกว่าเจอโครงการคนละครึ่งเนี่ยแบบ เขารู้สึกว่ามีกำลังใจ
อื
ที่จะค้าขายต่อ
ม
แล้วมันเห็นว่ามัน มันกระตุ้นตลาดจริงๆ เราไปเห็นตลาดนัด
อืม
ถนนคนเดิน
อือฮึ
คนเดินไปสแกนคนละครึ่ง คนละครึ่ง คนละครึ่ง
ออกจากบ้านมา
ใช่ แต่เรา
ใช้เงินนั่นน่ะ
ใช่ แต่เราไม่ได้สิทธิ์นะ
อา
เราเราไม่รู้ด้วยว่ามันคืออะไร
ค่ะ มันใช้ยังไงเออโบก็ยังไม่เคยใช้เลย
เออเราไม่รู้ด้วยเราก็ถามเราก็เห็น แล้วก็เขาทำอะไรกันนะ
อืม
ณ วันนั้นนะครับ พอเราเห็นปุ๊บเราก็ฟัง เราก็ไปถามแม่ค้า คนละครึ่งดีป่ะ
อือฮึ
บัดช่วงแรกๆเขาก็บอกว่าดี แต่จ่ายเงินช้า ทีบวกสาม
อืม คือไอ้อีกครึ่งหนึ่งอะเขาได้ช้า
ใช่ ใช่ ครึ่งจากฝั่งรัฐอ่ะ แล้วทีเนี้ยพ่อค้าแม่ขายเขาต้องหมุนเงินทุกวันไง
ค่ะ ใช่
หมุนเงินทุกวันไง พวกเราก็ไปช่วยกันสะท้อน จนกระทั่งเป็นโอนเงินณคืนนั้นหลังเที่ยงคืน
อา เออควรจะอย่างงั้น
สมมติเออสมมติอย่างวันนี้วันที่สิบเอ็ด
ค่ะ
ใช้จ่ายไปปุ๊บหลังเที่ยงคืนโอนเงินให้เลย
ค่ะ
อ่ะ ก็โอเค
อ๋อ นี่คือจากการสะท้อนเสียงของสสภูมิใจไทยในตอนนั้น
ใช่ ก็ ผมคิดว่าหลายพรรคนะครับผมคิดว่าหลายพรรค
อือ ฮึ
แต่ว่าวันนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังณเวลานั้นก็
อืม
อ่า ท่านอาคม
โอเค
เป็นคนศรีเกษ
อา
อ่า ครับเออก็
อืมๆๆ อ๋อคนศรีเกษนี่เก่งเรื่องการค้า
<laughs> เออท่านอาคม
<chuckles>
ท่านอาคมเป็นคนศรีเกษนะฮะ
ค่ะ
ท่านก็รับฟัง ท่านก็รับฟังนะครับ ทีเนี้ยตัวโครงการเนี้ยเราก็คุยกันมาหลายครั้ง ว่า เอ๊ะ จริงๆโครงการที่มันดีๆอ่ะ
อืม
มันก็ควรจะเอามาใช้
อืม
แต่ที่มันยังไม่ได้ใช้เป็นในช่วงนโยบายหาเสียงเนี่ย
อือฮึ
เนื่องจากว่ามันอาจจะ ไม่เหมาะสมเนาะ มันอาจจะไม่เหมาะสมว่า
เพราะมันเป็นโครงการที่คนอื่นเขาคิดไว้
ใช่ คนอื่นเขาคิดไว้ คนอื่นเขาทำไว้ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่เราก็จะมีโครงการลักษณะอื่น
อือฮึ
แต่พอวันเนี้ยท่านนายกเนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
สี่ เดือน
ค่ะ
สี่ เดือนมันก็ต้องมาดูแล้วว่ากลไกที่มันเป็นของรัฐเนี่ย มันมีอะไรบ้าง ที่มันสามารถเอามาใช้ต่อได้
อืม
ซึ่งแนวคิดแบบเนี้ยเราใช้ตั้งแต่ตอนอยู่ อย่าง อย่างส่วนตัวผม ตอนไปช่วยท่านรัฐมนตรีเพิ่มพูน
ค่ะ อืม
นะครับ ในกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย เราก็เอาแนวคิดนี้มาใช้นะ
ก็คืออะไรที่สามารถทำได้เร็ว
ใช่ ทำได้เลย
เห็นผลเลย
ไม่จำเป็นต้องทำใหม่
ถึงแม้ว่าจะมีเป็น โอเค มันไม่ได้เหมือนกับว่าเราเริ่มใหม่หมด แต่เราก็เอามาใช้
ใช่ ใช่ อย่างตอนแรกเนี่ย ก่อนที่เราจะพัฒนาแพลตฟอร์ม เอ็น ดี แอล พี เนี่ย เราไปดูก่อนนะครับ
คืออะไรนะคะ เอ็นดีแอล
เอ็นดีแอล พีก็คือ
พี
National Digital Learning Platform
อ๋อ อันนั้นตอนกระทรวงศึกษานะ
ก็คือเอ่อ ตอนอยู่กระทรวงศึกษา
ค่ะ
เราก็ไปดูว่าแต่ก่อนเขาพัฒนา Deep มา
อือฮึ
ใช่ไหมตั้งแต่สมัยท่านรัฐมนตรีณัฐพล
Deep
Deep ชื่อโปรแกรม เอ่อ ดี อี อี พี
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าท่าน
Digital something
เอ่อ ท่านรัฐมนตรีณัฐพลเนี่ยอยู่ไม่กี่เดือน
อะฮะ
อยู่ไม่กี่เดือนก็เปลี่ยน แล้วเขาก็หยุดพัฒนา
ค่ะ
พอมาถึงปุ๊บเราก็มาดูก่อน Deep ใช้ได้ไหม เขาบอก Deep ใช้ไม่ได้ อ่ะ Deep ใช้ไม่ได้เราก็ไม่เอา
อือฮึ อื
เออ พอมาเขาก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆของเขา
ม
เราก็มาดูว่าอะไรใช้ได้
ค่ะ
ถ้าไหนใช้ได้เราก็เอามาใช้
อา
แต่ปรากฏ
สำหรับเรียนออนไลน์
แต่ปรากฏแพลตฟอร์มมันใช้ไม่ได้
อืม
เราก็เลยไปเอาแค่คอนเทนต์ ที่เอามาจัดเรียง
อือฮึ
ข้อมูลใหม่ มาทำ Metadata ใหม่
อืม
แล้วก็ดูว่าตัวไหนใช้ได้ สองแสน กว่าคอนเทนต์
อือฮึ
เราลดมาได้เหลือประมาณ สองหมื่น คือใช้ได้แค่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม อือฮึ
อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ไม่ได้
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องลงทุนใหม่ อันนี้คือแนวคิดของเราอยู่แล้ว
คือวิธีการทำงานของเราเป็นแบบนี้นะ เน้นความ
ใช่
practical
ใช่
ก็เลยมาถึงคนละครึ่ง ก็คือมันมีแพลตฟอร์มสำหรับการเบิกจ่ายอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ พอมาถึงคนละครึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือทางกรรมการบริหารพรรคคุยกันกับผู้ใหญ่ในพรรค
อือฮึ
ก็คิดว่านโยบายที่มันจะทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจได้เร็วที่สุดเนี่ย มันก็ต้องเป็นนโยบายที่กระตุ้นการใช้จ่าย
ค่ะ
กระตุ้นการใช้จ่าย แล้วก็
ให้คนเอาเงินออกมาใช้
ให้คนเอาเงินออกมาใช้ แล้วก็แบ่งเบาภาระของคนใช้เงินนะครับ มันก็คงไม่มีนโยบายอะไรเหมาะเท่าคนละครึ่ง
อืม อืม
แล้วลักษณะของคนละครึ่งเนี่ย มันก็จะต่าง ต่างกับการแจกเงินสด
อืม เพราะแจกเงินสดมันทางเดียว
ใช่ไหม
ก็คือเอาเงินของรัฐเข้ามาอยู่ในระบบ
ใช่
cash flow
แต่เขาจะใช้ในระบบหรือไม่ใช้ในระบบ เราไม่รู้
อ๋อ จะเอาไปเก็บก็ได้
เอาไปเก็บก็ได้ เอาไปจ่ายหนี้ก็ได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับ หรือจะเอาไปซื้อของกับร้านค้าใหญ่ๆ
อือฮึ
ซึ่งพอเงิน
ๆ
เงิน เงินที่อัดไปในระบบเนี่ย มันไปอยู่กับรายใหญ่เลยเนี่ย มันไม่หมุนไง
อืมๆ โอเคเข้าใจ
เออ แต่ถ้าเกิดว่าไป ไปอยู่กับรายเล็ก
มันจะไปหลายรอบ เพราะมันต้องไปจ่ายคนงาน
มัน
ไปจ่ายค่าซื้อหมูซื้อผัก
ใช่ ใช่ แล้วอย่างคนละครึ่งเนี่ย มันจะได้รับสิทธิ์ก็ต่อเมื่อคุณใช้จ่าย
อืม คุณต้องเอาเงินของคุณออกมาเติมด้วย
ใช่ คือคุณต้องใช้เงินด้วย
อืม
ถ้าคุณไม่ใช้เงินด้วยเนี่ย
ค่ะ
สิทธิ์ไม่เกิด
คุณก็ไม่ได้
สิทธิ์ไม่เกิด แล้วพอสิทธิ์ไม่เกิด สมมุติ ณ วันนั้น วันที่คุณได้สิทธิ์
ค่ะ
คุณไม่ใช้
ก็หายไป
ก็หายไป
อา มันก็เล่นกับจิตวิทยาของคนว่า
ใช่
คนเขารู้สึกเสียดายว่า โอ๊ย มีสิทธิ์แล้วไม่ได้ใช้ เขาก็เลยคิดว่างั้นฉันออกไปใช้เงินดีกว่า
ใช่
ฉันจะได้ใช้สิทธิ์นี้
ใช่
อา
แล้วบางคนใช้ไม่เต็มสิทธิ์
ค่ะ
ใช้ไม่เต็มสิทธิ์รัฐก็ประหยัดเงิน
อืม ๆ ๆอา
ถูกไหมครับ
ใช่ ๆๆ
เออ คือใช้ไม่
มันไม่ได้ต้องแจกทุกคน
ใช่ เหมือน เหมือนคูปอง
อะฮะ
ผมผมเคยพูดว่า ผมจัดกีฬาที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมก็ใช้จัดแจกคูปอง แทนที่จะเลี้ยงโต๊ะจีน
อืม
ก็แจกคูปอง สมมุติแจกคูปอง ร้อยหนึ่ง ก็มีใบละ ห้า บาท สิบบาท
อืม ๆ
ยี่สิบ บาท ใช่ไหมครับ
ค่ะ
สมมุติว่าคน หมื่น คน แจก ร้อย ใบ แจกแจกใบละ
อืม
ร้อย บาท
อือฮึ
ใช้เงิน หนึ่ง ล้าน
อืม
แต่เวลาพ่อค้าแม่ค้าเขาเก็บคูปองมา เขา เขามาแลกไม่ถึงล้าน
เพราะว่ามีคนไม่ใช้
เพราะมีคนไม่ใช้ มีนักกีฬาที่มาถึงแล้วอยากจะเก็บเป็นที่ระลึก
อ๋อ
ว่าวันหนึ่งมาเขาอาจจะเก็บห้า
โอเค
บาทเก็บ สิบบาท
ก็แปลว่างบเราไม่ได้ใช้เต็ม
ใช่ พ่อค้าแม่ขายที่อยากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก
อืม
แต่ทุกใบที่เขาใช้อะ เขาจะมีควักเงินตัวเองเติมเข้าไป เงินมันก็จะหมุนดีกว่า
อืม อ๋อ อันนั้นก็คือใช้ระบบนี้เหมือนกัน
ใช่ แต่เนี่ยระบบนี้ผมใช้ปี ห้าเจ็ด
อ๋อ คิดมาก่อนอีก
ใช่ ๆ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 ระบบคูปองครับ
<chuckles>
ใช้ปี ห้าเจ็ด แล้วก็มี
อาเดี๋ยวนะ แล้วทำไมเขาต้องเอาเงินเขาเติมเข้าไปด้วยอะคะ?
เพราะว่า เพราะว่าเรา เราเข้าใจว่าธรรมชาติของเขาอะ คือ หนึ่งร้อย อะ
อ๋อ
แล้วเขามาอยู่ สิบ วันมันไม่พอกินอยู่แล้ว
โอเค ๆ มันก็ มันทำให้เกิดบรรยากาศของการอยากซื้อ อยากจับจ่าย
ใช่ ใช่แต่เราไม่ได้คิดแต่เราไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนเหมือนคนละครึ่งนะ
อาคอนเซปต์เดียวกัน
เราก็คิดแค่ว่าเราอยากจะแจกคูปองแล้วก็กระตุ้นให้เขามาใช้เงิน
ค่ะ โอเค
เออ ทีเนี้ยมันก็มีบางจังหวัดทำต่อจากเรา
อืม
แล้วเขาก็จ่ายเงินสด
อืม
เขาบอกไม่เอาหรอก จ่ายแบบศรีสะเกษมันยุ่งยาก
อืมต้องมาพิมพ์คูปองอีก
จ่ายเงินสดดีกว่า
อา จ่ายเงินสดปรากฏว่า
ใช่เออ จ่ายเงินสดดีกว่า จ่ายเงินสดปรากฏว่าเข้าร้านสะดวกซื้อหมดเลย
หายไปเลยอ๋อ
เพราะเงินสดมันใช้ที่ไหนก็ได้แต่ถ้าใช้ลักษณะคูปอง
อะฮะ
เขาเขาใช้เฉพาะร้านที่ลงทะเบียน
อา เราบริหารจัดการได้
ใช่ ๆ แต่คนละครึ่งเนี่ยซับซ้อนกว่านั้น ปลอดภัยกว่านั้นเยอะนะครับ ซึ่ง ซึ่งท่านนายกก็เห็นว่า
อืมๆ
เออเป็นประโยชน์
ค่ะ
ผู้ใหญ่ในพรรคก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ ก็เลยเอามา แล้วก็ท่านนายกก็มี mention ออกมา
อือฮึ
mention ออกมาว่า เอ๊ะ จริงๆเนี่ยมันควรจะมีระบบตอบแทนผู้เสียภาษีบ้าง
อืม
เพราะคนเสียภาษีเนี่ยมักจะบ่นนะ
อา ว่าฉันเสียภาษี ทำไมถึงเวลาได้สิทธิ์มันได้เท่าคนอื่น
ใช่ หรือ
อา
หรือฉันไม่เคยได้สิทธิประโยชน์อะไรเลย
ค่ะ
ฉันไม่เคยโดนอุ้มอะไรเลย
น้อยใจ
น้อยใจ
อืม
นะครับ ท่านนายกก็เลยบอกว่า เออ ถ้าอย่างนั้นมันก็ควรจะมีแนวทาง
อือฮึ
ว่าจะทำอย่างไรให้ผู้เสียภาษีหรือผู้ที่อยู่ในระบบภาษีเนี่ย
อืม
ได้รับการคืนกำไรบ้าง ก็เลยออกมาเป็นสมการ
อืม
หกสิบ สี่สิบ หกสิบสี่สิบ
อืม
ก็คือรัฐจ่ายให้ หกสิบ เราจ่ายเอง สี่สิบ นะครับ ซึ่งฟังดูก็เสียงตอบรับดีนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยท่าน ท่านรัฐมนตรีฟิตมากนะครับ ท่านรัฐมนตรีก็ ก็คุยกับ คุยกับทีมงาน บอกว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ยช่วงนี้ยังไม่ได้แถลงนโยบาย
อืม
จะทำการบ้านหลังบ้าน เก็บข้อมูลเตรียม Data เพื่อที่ว่าเมื่อวันที่แถลงนโยบายแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
จะสามารถเผยแพร่ข้อมูลได้เลย
Launch โอเคอันนี้คือความต่างที่หนึ่งก็คือ
ครับ อืม
หกสิบ สี่สิบจากเดิมที่เราจ่าย
เออ สิบตังค์
ห้าสิบ รัฐจ่ายให้ ห้าสิบ
ใช่
อันนี้เราจ่ายแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างถ้าเราซื้อของ สองร้อย บาท
อืม
ก็คือเราจ่าย
ร้อยยี่สิบอ๋อ
สี่ อ่า
เราเอ้ยเรา
โอเค
ไม่ เราจ่าย แปดสิบ เราซื้อ สองร้อย บาทใช่ไหม
โอเคงั้นเราจ่ายเราเราซื้อ
เราจ่ายแปดสิบเรา
ร้อย บาทก็ได้
เออเราจ่าย แปดสิบเขาซื้อ
โอเค
ร้อยยี่สิบ แล้วรัฐจ่ายให้ ร้อยยี่สิบ งงเลย
ร้อยแปดสิบ
หกสิบสี่สิบไง
อ่ะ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 
เราซื้อของสองร้อย บาท รัฐจ่าย ร้อยยี่สิบเราจ่ายแปดสิบ
โอเค นี่ทำการค้าไม่ได้
เออ เออเออ
อันนี้คือความต่างที่หนึ่ง แล้วมีความต่างอื่นอีกไหม
ตอนนี้เนี่ยก็มีการคุยกันนะครับก็ใน
ค่ะ
ในกรรมการบริหารพรรคเขาก็มีเสนอแนวคิดที่นำไปเสนอท่านรัฐมนตรี
อืม อืม
นะครับ อย่างเช่น อย่างเช่น จ่ายค่ารถได้ไหม เอออันนี้ยังไม่ได้คำตอบนะครับจ่ายค่ารถได้ไหม
อืม อืมอืม
ลดอายุ
อืม
ของคนที่จะใช้ได้ไหม อย่างเช่น
อืมอืม
จากแต่ก่อนเนี่ยอายุ สิบแปด เป็นอายุ สิบหก ได้ไหม ทำไมต้องเป็นอายุ สิบหก
อืม
เพราะอายุ สิบหก เนี่ยเด็กเริ่มขึ้นม.ปลาย สิบหก นี่คือม.สี่ นะ
อืมอืม
ถูกไหมฮะ สิบหก นี่คือม.สี่ วิถีชีวิตเขาเริ่มเปลี่ยนแล้ว พ่อแม่เริ่มดูแลลูกต่างออกไปละ
อืม เริ่มมีความอิสระมากขึ้น
ใช่ พ่อแม่เริ่มปล่อยละ จบม.
ค่ะ
สาม เนี่ย เริ่มขึ้นม.สี่ เนี่ย เริ่มปล่อยละ เริ่มให้เงินเยอะขึ้น
อืม
หาข้าวกินเองนะลูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วเราก็คิดว่าเด็กกลุ่มเนี้ย พฤติกรรมการใช้เงินของเขาต่างจากผู้ใหญ่
อืม
ต่างจากผู้ใหญ่ร้านที่เขาไปกินเนี่ย ไม่เหมือน ไม่เหมือนผู้ใหญ่ อย่างเราเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยนั่งแล้วร้านนมอ่ะ
อา มันเป็นการกระจาย
ใช่กระจายฐาน
เหมือนขยายฐานออกไป
ใช่ กระจายฐานของผู้ ของผู้ค้าขาย หรือว่า
ค่ะ
หรือแม้แต่ร้านใหม่ๆ อย่าง อย่างเมื่อวานนี้นะครับ เด็กศรีสะเกษมา จากโรงเรียนสตรีมาเยี่ยมพรรคภูมิใจไทย
อ้อเห็นข่าวอยู่
ที่มีข่าวว่าท่านนายกไปเซอร์ไพรส์อ่ะ
ใช่
ผมก็ลองถามนะ คือเนื่องจากเขาเป็นเด็กม.ปลาย ผมก็ถามเขาว่าปกติอยู่ที่บ้านเนี่ย ไปกินนมร้านไหน
อืม
เขาก็บอกว่าชื่อร้านลุงหนวด
อือฮึ
ลุงหนวดหรือตาหนวดเนี่ย
อืม
ซึ่งผมก็อยู่ในเมือง แต่ผมก็ไม่รู้จัก
ไม่เคยไป
ไม่รู้จัก เอาร้านแบบไหน
อื
ไม่รู้
ม เราอาจจะกินแต่ร้านกาแฟ
ใช่ ผมก็ถามเขาว่าแล้วกินก๋วยจั๊บร้านไหน
ค่ะ
เออ กินก๋วยจั๊บร้านไหน ปรากฏว่าร้านที่เขากิน มันก็คนละร้าน
อะฮะๆ
กับเรา
อะฮะๆ
อย่างเงี้ยเออมันก็ได้พิสูจน์ว่า เออ ความ พฤติกรรมในการบริโภคของเขาเนี่ยมันต่างกันจริงๆ
อา
นะครับ อันนี้ก็คืออย่างที่สอง
สอง ก็คือเรื่องอายุ
ที่ต่าง
อายุก็ลงมาที่ สิบหก อันนี้นี่เป็นการปลอบใจคนที่ไม่ได้เงิน
ใช่
Digital Wallet ด้วยหรือเปล่า
อ๋อ ไม่เกี่ยวหรอกครับ
ไม่เกี่ยว <chuckles> บังเอิญเป็นตัวเลขเดียวกัน
ไม่เกี่ยวหรอกครับ ไม่เกี่ยวหรอกครับไม่เกี่ยวหรอกครับเออแต่มันบังเอิญ
ค่ะ
เออ บังเอิญเออ
โอเค
ความบังเอิญที่อะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความบังเอิญที่ตั้งใจป่ะ
ลงตัว แน่ อา ไปความต่างที่ สาม <chuckles>
<laughs> ความต่างที่สามคือ
ค่ะ
คนที่อยู่ในระบบภาษี
ค่ะ
ซึ่งเดิมทีเนี่ยใช่ไหมครับเขาก็จะให้เป็นลักษณะของกลุ่มเปราะบางใช่ไหมครับแต่เนี่ยคือคนที่อยู่ในระบบภาษี
อือฮึ อะฮะ
ซึ่งตัวนี้ก็ต้องขยายความของท่านนายก
อืม
บางคนอาจจะเข้าใจว่าฉันต้องเสียภาษีก่อน
ค่ะ
ถึงจะได้สิทธิ์ หกสิบ สี่สิบ แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่
อือฮึ
นโยบายเนี้ยเป็น tax incentive
อืม
คือการใช้รางวัลเนาะมาจูงใจให้คนเข้าสู่ระบบ
อืม
หมายความว่าต่อให้คุณไม่เสียภาษี แต่เพียงแค่คุณยื่นแบบประเมินภาษี
อืม
ซึ่งรายได้ของคุณจะต้องเสียหรือไม่ต้องเสียไม่เกี่ยวนะ
ก็คือให้ยื่นภาษีนะคือเป็นคนที่เต็มใจที่จะอยู่ในระบบ
เออ ยุ ใช่
เป็นคนที่เข้าระบบ
ใช่ ซึ่งมีอยู่
อืม
สิบเอ็ด ล้านคนตอนนี้ในประเทศ
ค่ะค่ะ
นะครับ ที่อยู่ในระบบเนี่ย สิบเอ็ด ล้านคน แต่เป็นจริงๆจาก สิบเอ็ด ล้านคนเนี่ยเป็นคนเสียอยู่ สี่ ล้านคน
โอเค
หมายความว่าคนที่จะได้สิทธิ์ หกสิบ สี่สิบ เนี่ย ทั้ง สิบเอ็ด ล้านคน
โอเค เข้าใจ
อืม
ก็คือถือว่าคุณน่ะทำตามกฎหมาย
ใช่
ก็เหมือนให้รางวัล
ใช่
ส่วนถ้าใครที่ยังไม่ได้อยู่ในระบบภาษีก็ได้ ห้าสิบ
ใช่ ถ้าคุณมาเข้า คุณก็มีสิทธิ์ได้ หกสิบ สี่สิบ
อืม แล้ววิธีเข้าคือต้อง
ก็คือไปยื่นแบบประเมินภาษี
ยื่นแบบ
ใช่ครับ
แสดงรายได้
ใช่ ใช่
อ๋อ
ซึ่ง ซึ่ง
มันยื่นตอนไหนก็ได้ของปีอย่างงี้เหรอ
ซึ่งซึ่งท่านรัฐมนตรีนะครับ ก็คงจะไปหาวิธี
ค่ะค่ะ
ว่าจะทำอย่างไร
อ๋อ อันนี้ก็คือยิงนัดเดียวได้นกสองตัว เพราะว่าทำให้เกิดคนเข้าสู่ระบบภาษีมากขึ้นด้วย
ใช่ ใช่ครับ ใช่แต่อันเนี้ยยังไม่มั่นใจนะครับว่า
อืม
หกสิบ สี่สิบ เนี่ย จะมาทันเฟสหนึ่งหรือเฟสสอง
อืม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 
คืออาจจะมีเวอร์ชันหนึ่ง เวอร์ชันสอง
อ่า ไทม์ไลน์อะคะ ไทม์ไลน์จะ จะได้ประมาณเมื่อไหร่ยังไง
เริ่มได้เร็วสุดในตุลาครับ
เร็วสุดตุลา
เริ่มได้เร็วสุดตุลา แล้วก็
ไปถึง
ถ้าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าจะต้อง จะต้องทำต่อเนื่องนะครับ ก็อาจจะรอหมดโครงการหนึ่ง แล้วก็ขึ้นโครงการสอง
อือหือ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะเป็นตุลาพฤศจิกา อาจจะเป็นธันวามกราอะไรประมาณนี้
ก็สี่เดือนพอดีอายุรัฐบาลถูกไหม
ก็สี่เดือนพอดีก็สี่เดือนพอดี ก็คือ คือเวลาเรามีเท่านี้ครับ
ก็คือเต็ม
คือเวลาเรามีเท่านี้
อืมอืม
แล้ว
อืม
แล้วถ้าเกิด
เพราะมันก็ช่วง high season พอดี ช่วงนั้นมันต้อง push อยู่แล้ว
ใช่แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเรามาทำ
อ่า
คือวันก่อนเนี่ยภาคเอกชนมาคุย
ค่ะ
ภาคเอกชนเขาก็บอกว่าไม่มีประโยชน์เลยนะ ถ้าคุณจะอัดเงินตุ้มเข้ามาในช่วงเวลาเดียว
อือฮึอือฮึ
และจบโครงการ เพราะ เพราะกำลังผลิตอ่ะ
ค่ะ
มันมีจำกัด
ยังไงนะคะ
ซัพพลายมันมีจำกัด ยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมุติพี่โบเปิดร้านกาแฟ
อืม
แล้ววันหนึ่งพี่โบบอกว่ากับลูกน้องที่มีกับของที่เตรียม
อืม ๆ
พี่โบขายได้วันหนึ่งไม่เกิน สามร้อย แก้ว
อ๋อ ถ้ามีโพรโมชันใหญ่ช่วงนั้น
สม สมมุติมีโครงการมาพี่โบบอกว่าฉันเพิ่มกำลังผลิตได้เต็มที่ สี่ร้อย ละกัน ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือเพิ่มมา สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
ใช่ไหมของกำลังผลิตปกติ แต่ทีเนี้ยปรากฏว่าวันนั้นเนี่ย คนมาถึงเนี่ย สามพัน สิทธิ์
อืม มันก็เสียโอกาสไปเยอะ
แต่เราขายได้ สี่ร้อย ถูกไหมฮะเราขายได้แค่สี่ร้อย
ค่ะ ก็คือ capacity เรา ความสามารถเรามีเท่าเนี้ย
ใช่
มันชนเพดาน
ใช่ มันชนเพดาน
อา
ทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ สามพัน สิทธิ์นั้นน่ะ แบ่งออกเป็นวันละ สามร้อย สิทธิ์
อือฮึๆ
แต่เขาได้ สิบ วัน
อืม ระยะ โอเค เข้าใจ
เออ
ก็คือพอดี ๆ กับ capacity เขา
ใช
และเขาก็ยืดเวลาในการรับโอกาสเนี้ย
่ ใช่ไปได้นานขึ้น
ไกลขึ้นไปอีก โอ้ นี่คิดละเอียดนะเนี่ย
คิดละเอียด
เออ เหมาะสมกับ
คิด
เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ <chuckles>
<laughs> อันนี้เราก็ฟังมาจาก เราก็ฟังมาจากภาคประชาชนด้วย
เฮียโต้งรู้ไหมเวลาโบคุยกับเฮียโต้งมันได้อารมณ์คล้ายๆแบบเวลาฟังสัมภาษณ์คุณ
เออ
คุณตันอิชิตันอ่ะ
อ้าวเหรอ
อืม
อ๋อ เพราะอ้วนเหมือนกันเปล่า?
มันมี <laughs> อันนี้โบไม่ได้เล่นนะ
<laughs>
มันมีความเป็นธรรมชาติของนักการตลาดที่มันแบบอยู่ใน อยู่ในตัวคือแบบแตะไปเรื่องไหนก็
<chuckles>
ก็สามารถที่จะ
เออๆๆ
คิดต่อยอดไปได้
ครับ
โอเคค่ะ
ครับ เราฟังทีเนี้ย
เจอมุกเมื่อกี้เข้าไป <chuckles>
<laughs> ทีนี้เราก็ถาม
เออ
เราก็ ผมก็เรียนท่านรัฐมนตรีก่อนจะคุย
ค่ะ
ท่านรัฐมนตรีก็บอกว่า ฝากด้วย
อือฮึ
ฝาก ฝากด้วยว่าช่วยต่อรองราคา
กับผู้ประกอบการ
กับผู้ประกอบการกับ อ่า กับแพลตฟอร์ม คือ
แพลตฟอร์มอย่างเช่น Grab อย่างเงี้ยเหรอคะ
อย่างเช่น Grab ไลน์ แมน คือ คือต้องเรียนเลยนะครับ แพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเนี่ยมีความกระตือรือร้นมาก
ในการร่วมโครงการ
ที่อยาก ที่อยากจะมาร่วมโครงการ แม้แต่แพลตฟอร์มที่ไม่ได้มาวันนั้นนะครับ
อือฮึ วันนั้นมีใครมามั่งคะ
เขาก็ วันนั้นตอนแรกเนี่ยมี ไลน์ แมน วงใน
อืม
ที่บอกว่าอยากจะมาเจอ
อือฮึ
แล้วก็บอก อ่า โอเค มาเจอ ไลน์แมน วงใน เจอ
อืม
นะครับ หลังจากนั้นพอ ไลน์แมน วงในประกาศว่าจะมาเจอ
อา
หรือเขาไปดูจากที่ผมโพสต์มั้ง
อะฮะๆ
แล้วผมบอกว่ามาสิครับ
อ๋อ
เออ บอกว่ามาสิครับ ปรากฏว่าสมาคมภัตตาคารเห็น
อ๋อก็มาด้วย
ภัตตาคารและร้านอาหารก็โทรมาบอกว่าขอมาด้วยได้ไหม อ่ะ เขาก็มา
อืม
ซึ่งเขามีสมาชิกอยู่ประมาณ เจ็ดแสน นะ
โอ้โฮก็ภัตตาคารและร้านอาหารในเมืองไทยนะ
ภัตตาคารและร้านอาหาร ใช่ แล้วก็หลังจากนั้นพอสมาคมภัตตาคารและร้านอาหารประกาศออกไป
ค่ะ อืม
ก็ Grab ติดต่อมาบอกว่าเดี๋ยวตกรถ
เพราะว่า ไลน์ แมน มาแล้ว
พอไลน์แมน มาแล้วขอมาด้วยได้ไหม
อะฮะ
อ่ะ Grab ก็มา
ค่ะ
พอหลังจากคุยกับ Grab เสร็จ ทีนี้ Shopee Food
อืม
ติดต่อมา
อืม
เมื่อกี้ Lazada
ก็มา
ติดต่อมา
อุ๊ย ตายแล้ว
เออ ติดต่อมา
เมกะพรอเจกต์
คือ คือต้องเรียนว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยนะครับ
อืม
เขาก็ต้องการที่จะอำนวยความสะดวก
อื
ให้กับคนที่อยู่ในแพลตฟอร์ม
ม ๆ ๆ ๆ
โดย โดยมาเสนอว่าเขาจะต่อเชื่อมกับระบบ
ค่ะ
ก็คือต่อเชื่อมกับระบบคือเอาฐานข้อมูลเขาเป๋าตัง
ก็ใช้เป๋าตังใช่ไหมนี่หมายถึงเป๋าตังอืม
คือหมายความว่าเอาฐานข้อมูลเขานะครับ
ค่ะ
ที่ร้านค้าแต่ละร้านบอกว่าฉันยินดี ฉันยินดีจะให้เนี่ย มาต่อเข้าเป๋าตังเลย แล้วไม่ต้องไปลงทะเบียนเพิ่ม
อา
ไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่
ก็สะดวก
ก็สะดวกเขา
อืม
ทีเนี้ยเราก็เลยต่อราคาไปว่า
อือฮึ
เอ๊ะ เราฟังคอมเมนต์มา
อืม
เราบอกว่า จี พี เนี่ยสูง
จี พี คือ อ่า ส่วนแบ่ง กำไรเหรอคะ Gross Profit อะฮะ
Gross Profit ครับครับ เขา
ก็คือ Profit เขาสูงอยู่
คือ คือ จี พี เนี่ยก็คือเขาจะหักค่าดำเนินการเนาะจากร้านค้า
ค่ะ
นะครับ โดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของยอดขาย
โอเค
ที่เขาเรียก คือมัน
อันนี้คือตัวแพลตฟอร์มอะหักจากร้านค้า
ใช่ คือ คือวิธี วิธีอย่าง อย่างสมมุติว่าค่าเช่า อย่าง อย่างสมมุติว่าค่าเช่าสถานที่ในห้างในแพลตฟอร์มเนี่ย มันจะมีค่าการเก็บค่าเช่าที่เรียกว่า จี พี
อืม
จี พี ก็คือว่ามันจะเป็นขั้นต่ำ
อือฮึ
ขั้นต่ำเท่าไหร่ ถ้าเกินจากนั้น
อืม อืม
ถ้าเกินจากนั้นจะคิดตามเปอร์เซ็นต์ของยอดขาย
เอาไปจ่ายให้กับเจ้าของสถานที่
ใช่ จ่ายให้กับเจ้าของสถานที่ จ่ายให้กับเจ้าของแพลตฟอร์ม
ค่ะ
ซึ่งมันจะมีเกณฑ์ขั้นต่ำ แล้วก็เติบโตขึ้นตามยอดขาย
อืม อ๋อ มันเป็นการลดความเสี่ยงของเขาในการไปเช่าที่นั่น
ใช่ใช่ อันนี้เรียก เรียก จี พี ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้เขาก็บอกว่าเนี่ย จี พี เนี่ยมันสูง เราก็เลยบอกเขาว่า เอ๊ะ ขอเป็นว่าช่วงโครงการคนละครึ่งเนี่ย
อืม
ช่วยลด
ให้แพลตฟอร์มลดให้ร้านค้าหน่อย
เออให้ ให้ร้านค้าหน่อยได้ไหม จี พี
อา
เขาก็บอกว่าได้ ลดให้เลย
อา เพราะเขาจะได้ volume มากขึ้น
ใช่แต่เป็นศูนย์ไม่ไหวนะ
อืม
ผมก็บอกไม่เป็นศูนย์ก็ได้ แต่ขอให้ลดอย่างมีนัยยะสำคัญ
โอเคให้รู้สึก
ไม่ใช่
ให้รู้สึก
เอ่อ ไม่ใช่ว่าลดแบบ ลดแบบเสียไม่ได้อะ
อา
แต่ขอให้ลด ลดแบบมีนัยยะสำคัญให้เขารู้สึกว่าภาคเอกชน
ค่ะ
ร่วมมือกับภาครัฐเพื่อผู้บริโภค แล้วหลังจากนั้นก็
อืม
ก็บางแพลตฟอร์มติดต่อมาบอกว่ายินดีลดให้เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ยินดีลดให้เลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าทำโครงการนี้จริงนะ แล้วจะออกคูปองให้ด้วย
โอ้ ซึ่ง ซึ่งสิ่งเนี้ย แพลตฟอร์มเหล่าเนี้ย คราวที่แล้วที่มีคนละครึ่งตอนโน้นเนี่ยไม่
เออ
ไม่ได้ร่วมเหรอคะ?
ไม่ได้ร่วม ไม่ได้ร่วม คือผมเข้าใจว่าบางส่วนได้ร่วม
อ๋อ ค่ะๆ
บางส่วนได้ร่วม บางส่วนไม่ได้ร่วม เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ย ร้านค้าที่ ร้านค้าที่เข้าเนี่ยนะครับ ต้องไม่จดแวต
อือฮึ
ซึ่งร้านค้าที่
อ๋อก็คือหมายถึงต้องเป็นร้านเล็ก ๆไม่ได้เป็นกิจการ
เล็กๆเล็กๆใช่
ไม่ได้เป็นบริษัท
คือยอดขายถึงเพดานเนี่ย ก็ต้องจดแวต
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
สำหรับร้านอาหาร แต่ถ้ายอดขายคุณไม่ถึง
อ๋อ
คุณไม่ต้องจดแวต
อาๆ
ฉะนั้นคราวที่แล้วเนี่ยจะเป็นร้านที่ไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องจด
ไมโครมาก ก็คือไม่ถึง
ไมโคร
เอส เอ็ม อี
ย่อยมาก ย่อยมาก
อืม
แต่ทีเนี้ยมันก็มีเสียงสะท้อนมาว่า ร้านจดแวตเนี่ย
อืม
เขา
เขาก็เดือดร้อนเหมือนกัน
เออแล้วเขาก็เป็นคนส่งรายได้นะ
อา เสียภาษี
เสียภาษีเพราะว่ามันมันอยู่ในระบบ
อัตราการจ้างงานก็เยอะ
ใช่ ทีเนี้ยก็คิดว่าถ้าด้วยวัตถุประสงค์ที่จะบอกว่าจะเชิญชวนคนเข้ามาในระบบ
อืม ค่ะ
ร้านแบบเนี้ยก็ควรจะมีสิทธิ์ได้เข้าด้วย
ถูก ๆ
แต่แต่ร้านสะดวกซื้อคงไม่ได้ อันนี้คือไอเดียนะครับ
อืม ค่ะ
คือร้านสะดวกซื้อคงไม่ได้ คือเราเน้นว่าจะต้องไปบริโภคเนี่ยพวกสินค้าชุมชน ร้านค้าในจังหวัด
อืมๆกระจายโอกาส
กระจายโอกาสให้คนตัวเล็กตัวน้อย หรือเป็น เอส เอ็ม อี
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
ร้านสะดวกซื้อก็จะได้โดยอ้อม เพราะว่าพอมันมี
อืม
cash flow เกิดขึ้น คนก็จะอยากไป ก็มันก็จะต้องมีของที่ต้องซื้ออยู่แล้ว
ใช่
เขาก็จะได้ทางอ้อมไปจากการฟูขึ้นของเศรษฐกิจ
ใช่ ใช่แต่เราอยากให้เงินส่วนมากเนี่ยมันหมุน มันหมุนอยู่ในมันเป็น
ค่ะ
circle อยู่ใน area
อื
ครับ
ม อันนี้ก็ถือว่าเป็น เอ่อ สิ่งที่คนตั้งตารอ
อืม
อืม